อร่อยเหาะ ขนมเปี๊ยะมีตังค์ที่ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าขนมเปี๊ยะฝีมือแม่ผม เชิญมาลิ้มลองกันได้ มีตังค์มีตังค์แล้วก็มีตังค์
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในช่วงบลูเฮาแนะนำของฝากค่ะ จากวันนี้เราลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เลยมาแนะนำร้านของฝากชื่อร้านว่าขนมเปี๊ยะมีตังค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ
ตลอดนะคุณต้องกินตลอดนะคุณจะเป็นเชฟก็โอเค
ต้องกินตลอด เริ่มทำมาหากินแล้วนะโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่สุค่ะ พี่สุเป็นเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะมีตังค่ะ เชิญพี่สุแนะนำขนมเปี๊ยะที่ขายดีในร้านนี้มีไส้อะไรบ้างคะ
อ๋อ ได้เลย ของสุดจริงๆแล้วจะมีไส้ถั่ว ด้านนี้เลยนะคะไส้ถั่วตัวนี้เลยใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
signature เลยค่ะ ไส้ถั่วอบควันเทียนนะคะจะหอมแบบไทยๆเลยค่ะ แล้วก็มีไข่เค็มอยู่ข้างในด้วยนะคะจริงๆแล้วทุกไส้เนี่ยมีไข่หมดเลยค่ะมีไข่ทุกไส้ค่ะ
ค่ะ แล้วรองจากไส้ถั่วนี่มีไส้อะไรที่ขายดีเป็นอันดับที่สอง
ที่ขายดีเหรอคะก็จะเป็นไส้ฝอยทองค่ะใช่ค่ะ
ฝอยทองตัวนี้ใช่ไหมคะ
ฝอยทอง แล้วก็ มาตัวนี้เผือกด้วยใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่สุช่วยบอกพิกัดร้านว่าพิกัดร้านพี่สุเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเพื่อนักท่องเที่ยวสัญจรมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยจะได้แวะมาซื้อของฝากขนมเปี๊ยะร้านมีตังค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ เราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็อยู่อำเภอพนมสารคามอะนะคะถ้าเรามาจาก
ค่ะ
ทางอื่นเราเห็นป้ายสนามชัยเขตอะค่ะเราก็เลี้ยวเข้าสนามชัยเขตมาเลย ก็จะเลยโลตัสมานิดนึงค่ะแล้วก็จะเห็นป้ายอยู่ข้างทางว่าขนมเปี๊ยะมีตังให้ยูเทิร์นนะคะแล้วก็จะมีซุ้มประตูวัด ที่เขียนว่าวัดดอนทองอะนะคะแล้วก็เข้าประตูวัดดอนทองมาประมาณ500เมตรอยู่ขวามือ
เดี๋ยววันนี้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จะต้องซื้อของฝากกลับไปที่กทมนะคะ เดี๋ยว ขอถุงเพื่อที่จะได้ซื้อของฝากกลับไปนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ลงพื้นที่เสร็จก็มาร้านขนมเปี๊ยะมีตัง เป็นขนมเปี๊ยะที่อร่อยมาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณแซมที่ปรึกษา บูเฮาซื้อไปฝาก ภรรยาผมชอบใจมากซึ่งภรรยาผมเป็นคนที่ ชมยากมากเขาบอกว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยอร่อยเทียบเท่ากับที่ไต้หวันนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองชิมดูนะฮะขนมเปี๊ยะถั่วไข่เค็มเต็มฟองไข่เค็มจุใจนะฮะ เต็มฟองไหมครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะทานนะฮะ สุดยอดครับ
ที่ต้องพารถ มีตังค์
มานี่สินั่งนี้ผม
มา
ตัง ว่าใส่ขายดีที่สุด
เหมือนต้องเชื่อพี่เนี้ย
ใส่อะไร
ใจนี้หน่อย
ปกติ
แล้ว นี่ผมส่งไปไหนฮะไปกรุงเทพ
อ่ะโจ้เอาอันนี้ไปก่อนนะคะ
ครับ
โจ้นี่ไปก่อน
โอ้นี่เยอะมากครับ ขายส่งเยอะมาก
แค่นี้ นี่อีกอัน
กินไม่ต้องมากกินไม่ต้องมาก
กินมาเป็นทีเอาเริ่มเลยนะ
ตัง ขอสักอันดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาบอก3 4แกะแล้วกินแค่คำเดียวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาบอก3 4ก็แกะแล้วกินแค่เล็กๆเน้นคำพูดมากกว่า3 4
อร่อยเหาะ ขนมเปี๊ยะมีตัง ที่ผมในทุกวันนี้ได้เพราะว่าขนมเปี๊ยะฝีมือแม่ผม เชิญมาลิ้มลองกันได้ครับมีตังมีตังมีตัง